สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีพิจิก เข้าสู่เพจอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนนะคะ เพจที่จะทำให้การดูดวงของคุณไม่เครียดอีกต่อไปนะคะ วันนี้เราจะมาพบกับคลิปรายเดือน ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ หรือช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ผู้ที่เกิดราศีพิจิกนะคะ หรือชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ จะอยู่ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ถ้าใครไม่ทราบก็ดูตามวันเกิดนะคะ แต่ถ้าเกิดใครทราบลัคนาหรือราศีก็ขอให้ดูตามราศีนะคะ โอ้ย ขอโทษค่ะ ขอให้ดูตามลัคนานะคะ จะตรงมากกว่านะคะ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดรู้วันเดือนปีเวลาเกิดของคุณที่ชัดเจนนะคะ ก็ลองกรอกลิงก์ข้างล่างดูนะคะว่า ตัวคุณมีลัคนาราศีอะไรนะคะ เรามาดูกันว่าภาพรวมในเดือนนี้ของชาวราศีพิจิกนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะเป็นราศีที่ค่อนข้างรู้สึกได้ว่าเหนื่อย เหนื่อย ปีนี้เป็น เป็นเดือนที่ต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มีไพ่ Major Arcana นะคะ ขึ้นมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ใบนะคะ เป็นช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเดือนที่คุณนะคะ จะเริ่มต้นเรียนรู้เปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองใหม่ๆมากขึ้นนะคะ ใช้ความสามารถของตัวเองมากขึ้นนะคะ ในการที่จะ ออกไป เจรจาต่อรองหรือว่าขอความช่วยเหลือต่างๆนะคะ จากผู้อื่นเนาะ เพราะว่าคุณรู้สึกได้ว่า สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย มันเหมือนกับว่าอึดอัดใช่ไหมคะ จากการที่คุณน่ะทำอะไรแล้วรู้สึกว่าผลตอบแทนได้มาไม่มากพอเนาะ หรือมีภาระค่าใช้จ่ายอะไรที่กำลังรอคุณอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้ ทำให้ตัวคุณนะคะค่อนข้างที่จะ ต้องพยายามแอคทีฟตัวเองพัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อที่จะสร้างรายได้ขึ้นมาเนาะ เป็นเดือนสิงหาคมเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะสำคัญกับคุณมากนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่า อย่ามองโลกในแง่ลบนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะเครียดและวิตกกังวลได้ง่ายมากเลยนะคะ ในทุกๆอย่างนะที่คุณกำลังทำอยู่ อย่ากลัวว่าตัวคุณน่ะจะทำออกมาแล้วไม่ดีนะคะ ระวังความใจร้อนของคุณด้วยนะคะ ในเรื่องการงานนะคะ บอกได้ว่า เป็นเดือนที่ชาวราศีพิจิกเนี่ยจะต้อง เหนื่อย ในการวางแผนในการเจรจาต่อรองทุกอย่างนะคะ แล้วก็การที่จะต้องเดินเข้าไปขอความช่วยเหลือใครนะคะ ก็ต้องพยายามอย่า อย่ากลัว อย่าหยิ่ง อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะคะ เข้าไปพูดจาดีๆ คุยกันดีๆนะคะ เพราะว่าตัวคุณเนี่ยมีความใจร้อนอยู่นะ แล้วอีกอย่างตอนนี้ช่วงนี้คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดจานะคะ บางทีก็ตรงเกินไปนะคะ ตรงเกินไปหรือพูดจาไม่ค่อยคิดถึงจิตใจคนที่เขาฟังนะคะ ในเรื่องร่วมงานเนี่ย มันก็เลยทำให้แทนที่เพื่อนร่วมงานเขากับคุณเนี่ยจะคุยกันได้ดี หรือว่าแม้กระทั่งคนในครอบครัวของคุณเองนะคะ จะคุยกันแล้ว ไม่มีปัญหามันจะกลายเป็นทำร้ายจิตใจกันได้เนาะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าก็เป็นเพราะเขาอะ ทำตัวแบบนี้มันก็เลยทำให้ ผลที่ตามมาเป็นแบบนี้ไง อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้แบบ เรียกว่าอะไร เหมือนคุณมองด้านเดียวอะเนาะ มองด้านเดียวว่า ถ้าเกิดไม่เกิดเรื่องนี้ ถ้าคุณก็จะไม่ต้องเป็นแบบนี้ อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณก็ลืมมองด้านของมุมเขาหรือเปล่า นะคะ ว่าเขาตั้งใจหรือเปล่า เขา เรียกว่าอะไร เขา ไม่ระวังแล้วจริงๆหรือเปล่าแบบนี้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งมองหรือคิดเข้า เข้าข้างตัวเองในแง่ลบ มากเกินไปนะ มันจะยิ่งทำให้ ในเรื่องงานเนี่ยแทนที่มันจะราบรื่นนะคะ มันจะกลายเป็นว่า มันจะกลายเป็นว่า เสียสุขภาพจิตกันได้นะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะ คุณน่ะไม่ได้มีอะไรหรอก คุณน่ะเป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความ อ่อนโยนในตัวเองนะคะ กล้า กล้าที่จะช่วยเหลือ กล้าที่จะให้ แล้วก็กล้าที่จะรับนะคะ แต่เพียงแต่ว่าคำพูดของคุณนี่แหละ เนี่ยมันจะเป็นจุดอ่อนคุณที่ว่าคุณน่ะ คุณน่ะ เรียกว่าอะไรนะคะ ถนอมน้ำใจคนรอบข้างไม่เป็นนะ ดังนั้นแล้วในสิ่งที่เรื่องงานที่จะต้องระวังก็คือตรงนี้นะคะ ระวังในเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลเอกสารตกหล่นหรือการเงิน มีปัญหา ในเรื่องข้อมูลเอกสารตกหล่นของในเรื่องงานเนี่ยก็คือคุณอาจจะทำตัวเลขผิดพลาดนะคะ หรือลืมดูอะไรเพราะความใจร้อนของคุณ ความรีบของคุณทำให้เอกสารตัวนี้ผิดพลาดแล้วมันก็จะเป็นปัญหาในเรื่องเงินที่ค่อนข้างที่จะเป็น ก้อนใหญ่พอสมควรนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย รอบคอบให้มากนะคะ อย่าเพิ่งรีบใจร้อนเนาะในทุกๆอย่างนะคะ มันสามารถมีทางออกได้นะคะ ในเรื่องการ ทำงานทั้งหลายทั้งหลายคือไม่มีปัญหาอะไรนะคะ มาจากตัวคุณนะที่จะไปก่อ เรื่องในการปะทะกับคนอื่นขึ้นมานะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยพยายามอย่าทำตัวเป็นเดทนะ พยายามอย่ามองโลกในแง่ร้ายอย่าแบบคิดรู้สึกว่าฉันทำไม่ได้คนนั้นเป็นแบบนี้หรือตัวเองแพนิคตัวเองเกินไปนะคะ ไม่งั้นแล้วเนี่ย ทุกอย่างเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าทุกคนนะคะไม่กล้าเข้าหาคุณนะเนี่ยแบบนี้เขาก็จะ หลีกหนีตัวเขาออกไปนะคะทำให้แบบว่า คุณเนี่ยเลยไม่มีคนที่จะคุยไม่มีคนที่จะปรึกษาหรือว่า ให้คำแนะนำที่ดีกับคุณได้นะคะ แล้วอีกอย่างก็คือจะทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกได้ว่าอ่ะไม่เป็นไรตัวคุณก็จะรู้สึกได้ว่าไม่เป็นไรฉันอยู่คนเดียวก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าในอนาคตต่อไปอะค่ะมันจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้างมันแย่ลงนะ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นห่วงนะคะ อันเนี้ยบอกได้ว่าทำไปในทุกอย่างที่คุณกำลังทำนะคะทางเปิดนะทางสะดวก คุณอยากจะทำอะไรนะคะบริวารลูกน้อง หรือ บุตรเนี่ยสามารถช่วยเหลือคุณได้นะคะเจ้านายคุณก็ให้คำแนะนำคุณดีนะดังนั้นแล้วนะคะก็ ลองเข้าไปคุยกันดูนะคะอย่าแบบว่าคิดว่าเออไม่มีใครช่วยคุณเลยหรืออะไรก็ตามแต่คุณมีคนช่วยเยอะนะคะแค่คุณอย่าใช้ความ ทิฐิว่าตัวคุณ โอเคแล้วตัวคุณไม่ต้องให้ใครช่วยเหลือตัวคุณพึ่งพาตัวเองได้นะคะ มันก็จะทำให้คุณพลาดความรู้ในตรงนี้ได้เนาะในเรื่องสุขภาพนะคะบอกได้ว่าเดือนนี้นะคะใน เป็นเดือนที่คุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับความเครียดแล้วก็ ปวดคอบ่าไหล่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ มาจากการที่คุณน่ะวิตกกังวลมากเกินไปนะคะหรือเครียดในเรื่องงานที่คุณกำลังทำอยู่ในหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นภาระการทำงานการทำเงิน เพราะว่าเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะเรียกว่าอะไรดีอะ เหนื่อยหาเงินเพื่อที่คุณจะเก็บเงินเนี่ยคุณมีสภาวะว่าคุณน่ะต้องการที่จะเก็บเงินนะคะและอีกอย่างก็คือคุณมีปัญหาอะไรนะคุณก็ไม่ได้บอก ให้คนรอบข้างรับรู้นะคะดังนั้นแล้วเนี่ย บางทีนะคะ บางทีนะคะมันจะทำให้คุณแบบว่า เครียดจากการที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้จะไปปรึกษาใครดีหรือจะไปคุยไประบายให้ใครฟังนะคะดังนั้นน่ะบอกไปเถอะค่ะพูดไปเถอะเนาะอย่างน้อยตัวเองก็จะได้สบายใจถ้าคุณไม่อยากคุยกับคนรอบข้างหรือว่าอะไรก็ตามนะคะลองไปหาธรรมชาติเนาะ สถานที่ที่เป็น ใกล้น้ำมีความสุขนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าได้พักผ่อนหย่อนใจอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะยิ่งทำให้แบบ คุณน่ะ คลายความเครียดความวิตกกังวลออกไปได้นะคะ ดังนั้นแล้วเรื่องสุขภาพก็ดูแล้วไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะนอกจากเรื่องความเครียดของคุณเอง เนาะ มาจากการคิดเยอะคิดมากของคุณและอารมณ์ที่ใจร้อนนะคะจะทำให้ ร่างกายของคุณเนี่ย ส่งผลกระทบนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยใบนี้ก็แข็งแรงใบนี้ก็แข็งแรงใบนี้ก็แข็งแรง แต่ใบนี้จะมีปัญหาแค่ใบนี้ใบเดียวนะ ที่ทำให้คุณนะคะรู้สึกได้ว่าตัวเองอะ ตัวเองอะไม่โอเค เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าความที่เป็นเดทปุ๊บคุณก็จะทำเป็นคนที่ มองอะไรรู้สึกเป็นลบไปหมดเลย ช่วงนี้พลังงานลบจะเยอะนะคะในตัวคุณ ถึงได้บอกว่าให้คุณนะคะไปอยู่ในที่ที่มีความสุข ทำอะไรที่มีความสุขนะคะ ถ้าเกิดคุณจะใช้ความรู้วิชาความรู้เก่าๆมาทำเนี่ย ก็ทำได้นะคะ ทักษะฝีมือคุณมีนะ ชาวราศีพิจิกคุณมั่นใจในตัวเองนะคะ ลองทำไปเถอะค่ะไม่เสียหาย ทำก็ทำทีละนิดนะ ไม่ต้องทำแบบ ใหญ่โต ทำค่อยๆแบบลงทุนไปอะค่ะ ถ้าเกิดเจ็บขึ้นมา คุณจะได้ไม่เจ็บเยอะนะ ดังนั้นก็สุขภาพไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ ในเรื่องการเงินนะคะ เดือนนี้บอกได้ว่า ชาวราศีพิจิกอะค่ะ จะเป็นช่วงเดือนที่คุณเหนื่อยในการหาเงินหน่อยนะคะ เพื่อที่จะมา เก็บ เอาไว้สำรองหรือ เรียกได้ว่า อะไรนะ เป็นการช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ผ่อนชำระหนี้ของคุณที่มีอยู่นะคะ ถึงแม้จะเหนื่อยนะคะ แต่บอกได้ว่าเดี๋ยวผลตอบแทนจะตามมาเนาะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณหมั่นขยันหมั่นเก็บหรือว่าลองวิธีไหนแล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเคอะค่ะ คุณก็ ใช้ ในแนวทางอื่นนะคะ อย่าดื้อทำในด้านเดิมเนาะ แล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยไปนะคะ จะทำให้คุณน่ะ ทำได้นะคะ ทำได้ เดือนนี้เป็นเดือนที่จิตใจดีนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย บอกได้ว่าถ้าคุณทำบุญนะคะ ชาวราศีพิจิก ทำบุญให้คนที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ทำบุญให้ผู้ใหญ่ที่จากไปแล้ว หรือคนที่ด้อยโอกาสกว่าคุณนะคะ จะช่วยเสริมดวงได้นะ ในเรื่องการเงินนะคะ บริจาคในที่นี้คือไม่จำเป็นเป็นบริจาคเงินก็ได้นะคะ จะเป็นการบริจาคความรู้ แชร์ความสามารถของคุณ หรือน้ำใจเล็กๆน้อยๆในการบอกต่อนิดๆหน่อยๆเนี่ย ก็จะทำให้ คุณน่ะ มีสภาวะจิตใจที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสในเรื่องอื่นๆเข้ามาได้เยอะมากขึ้นเลยค่ะ ในเรื่องการเงินระวังว่าเงินเก็บจะหายนะคะ หรือเงินของคุณที่กำลังลงทุนเอาไว้เนี่ย ดูให้ดีนะคะ อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะคะ ดังนั้นศึกษาให้ดีๆเนาะ ในเรื่องการเสริมเรื่องเงินแล้วเนี่ย อย่างที่บอกไปก็ ลองทำดูนะคะ ส่วนถ้าเกิดคุณคิดที่จะหารายได้เพิ่มนะคะ ใช้ความรู้เก่าหรือขายสินค้ามือสองนะ ใช้ทักษะฝีมือที่คุณมีนะคะ ออกสื่อออก เรียกว่าอะไร ถ้าคุณเคยขายหน้า หน้าร้านคุณอาจจะต้องเพิ่มช่องทางเป็นขายออนไลน์ ขายกับเด็กๆก็ค่ะไลฟ์สดให้ดูบ้าง หรือว่าใช้เครือข่ายของคุณเนี่ย ให้ดูบ้างพ่อแม่ของคุณอย่างเงี้ยค่ะช่วยได้นะเพราะแม่คุณกับพ่อคุณเนี่ยเป็นคนที่ใจดีแล้วก็เป็นคนที่มีสังคมกว้างขวางนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยลองขอคำแนะนำความรู้จากท่านนะคุณจะได้แนวคิดการทำเงิน ขึ้นมาได้นะคะเรื่องต่างๆเนี่ย บอกได้เลยว่าคนในครอบครัวให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนคนนะ ถ้าถามว่าเดือนนี้จะติดโควิดไหมมองได้ว่าไม่ติดนะคะเพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ระวังตัวมาก มากจน คุณแพนิคไปว่าคุณติดอ่ะ คุณกลัวที่คุณจะติดอ่ะ <laughs> นึกออกใช่ไหมคะดังนั้นคุณก็จะมีทุกอย่างพร้อมสรรพอุปกรณ์ครบสรรพเลยนะ ก็ต้องระวังตรงนี้ในเรื่องเงินนะคะว่าคุณจะไปซื้อของพวกนี้มาสต็อกมากเกินไปนะคะ ดังนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะในเรื่องเงินแค่ต้องระวังการเก็บการใช้จ่ายของคุณนิดนึง เท่านั้นเองว่าอย่าอย่าแบบ ซื้อของที่ตัวเองชอบมากเกินไปหรือ ให้คนที่คุณรักช่วยเหลือสนับสนุนมากเกินไปจนทำให้คุณเดือดร้อนได้นะคะในเรื่องความรักนะคะคนโสดนะคะบอกได้เลยว่าเป็นช่วงเดือนที่คุณน่า ยังมุ่งมั่นทำงานสร้างเงินเก็บรายได้ของตัวเองมากกว่านะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนปลีกวิเวกด้วยนะจ๊ะ ชาวราศีพิจิก ทำให้คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะคะเพราะคุณก็ค่อนข้างที่จะตั้งการ์ดสูงนะ แล้วก็มีเรื่องเครียดหลายๆอย่างที่กังวลไว้มากกว่านะคะดังนั้นแล้วถ้าเกิดคุณจะ เปิดใจรับใครหรือศึกษาใครคุณก็ทำได้นะคะเพราะคนที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนเก่งมีความรู้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ มีน้ำใจนักกีฬานะแต่บอกได้ก่อนว่าเขาจะเป็นคนที่มีคารมดีคนนึงอีกคนนึงก็จะเป็นคนที่ออกเป็นแนวมาดนักกีฬานะคะแล้วก็ชอบควบคุม ชอบควบคุมทำให้คุณน่ะค่อนข้างที่จะอึดอัดแล้วถามว่าคุณน่ะ ยอมเขาไหมบอกได้เลยนะคะว่าคุณคนโสดคุณไม่ยอมนะคะ ดังนั้นก็จะมีการปะทะฝีปากกันนิดหน่อยเนาะแต่คุณก็เอาตัวรอดมาได้นะคะดังนั้นแล้วก็ลองเปิดใจดูนะคะ ลองเปิดใจดูถ้าคุณคิดอยากจะมีนะคะส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเดือนนี้นะคะบอกได้ว่าคุณก็กำลังคิดตัดสินใจอยู่นะว่าตัวคุณเนี่ยกับเขาคนนี้ที่คุณคุยอยู่หรือเธอคนนี้ที่คุณคุยอยู่นะคะ โอเคกันจริงไหม ช่วยดูแลกันจริงไหมหรือว่าสุดท้ายแล้วมาอยู่มาอยู่ด้วยกันหรือว่าคบกันแล้วเนี่ย อนาคตจะเป็นยังไงนะคะ เผลอๆเนี่ยพอคุยกันไปมากเลยปุ๊บเนี่ยคุณจะมีถึงขั้นแบบว่าวาง ทัศนคติไปถึงอนาคตได้เลยนะคะดังนั้นแล้ว ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเขามีทัศนคติที่ตรงกันกับคุณ หรือแนวทางการใช้ชีวิตไปด้วยกันได้นะคะก็ ลองตัดสินใจคบดูไม่เสียหายนะ ไม่เสียหายนะคะ แต่ก็ต้องระวังศึกษาให้ดีๆนะคะว่าเขาไม่มีใครจริงๆ หรือเธอไม่มีใครจริงๆเนาะ ไม่อย่างนั้นแล้วอ่ะ คุณก็ คุณก็จะเผลอไป ไปโดนหลอกหรือเป็นมือที่สามของคนอื่นได้โดยไม่รู้ตัวนะคะ พยายามอย่าตั้งการ์ดตัวเองสูงมากนะคะ คุณ พิจิก เพราะว่าคุณก็ค่อนข้างที่จะมี โลกส่วนตัวของตัวเองสูงอยู่แล้ว พื้นที่ส่วนตัวคุณก็สูงมาก นะคะ ไม่ว่าเขาหรือเธอเนี่ย ถ้าคุณไม่เป็นเขาก็จะเป็นนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ลองเปิดใจคุยกันเยอะๆ คุยกันเยอะๆนะคะ แล้วก็แบ่งพื้นที่กันให้ดี แล้วคุณกับเขาความสัมพันธ์จะพัฒนาขึ้นมาได้ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ หรือคนที่แต่งงานแล้วเนาะ ในเรื่องความรักนะคะ อาจจะมีการทำงาน ที่ เครียดมากเกินไปนะคะ แล้วต่างคนต่างก็เอาเรื่องงานเข้าบ้านเนาะ มันก็เลยทำให้แทนที่จะดูแลเอาใจใส่กัน ก็กลายเป็นมานั่งเครียดแพนิคปะทะกันในเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะ ที่ทำให้แบบว่ารู้สึกได้ว่า แทนที่จะอยู่บ้านแล้วมีความสุข มันก็กลายเป็นเอาเรื่องภายนอกเข้ามาในบ้านจนทำให้คุณสองคนอึดอัดกันนะ ดังนั้นแล้ว ถ้าเป็นไปได้นะคะ กลับมาบ้านเนาะ โยนทิ้งไปให้หมดนะคะ คุยกันได้ ถามไถ่กันได้นะคะ แต่ก็ไม่ต้องไปละลาบละล้วงนำบงการให้เขา ต้องทำอย่างนั้น ต้องทำอย่างนี้นะคะ มีวิธีพูดให้เป็นนะคะ แล้วคุณกับเขาจะมีความสุขมากๆเลยนะ ถ้าใครหวังที่จะมีบุตรบอกได้นะคะ ว่าเดือนนี้ เดือนนี้นะ พฤศจิงหาคมเนี่ย คุณมีสิทธิ์ที่จะได้บุตร นะคะ ชาวราศีพิจิก ในเรื่องที่คุณรอมานานเนี่ย บอกเลยว่ามีนะคะเนี่ย คุณอยากได้คุณจะมา นี่ บอกได้เลยว่ามาแน่ๆ ถ้าคุณขยันทำการบ้านและตัวคุณไม่เครียดและคุณเตรียมพร้อมร่างกายที่ดีนะคะ ดังนั้นแล้ว อยากมี อย่าลืมนะคะ โอกาสมาแล้วนะ โอกาสมาแล้ว ทำให้คุณน่ะ เนี่ย บอกแล้วว่าโอกาสมาแล้ว ใบนี้ดีมากด้วยเหมือนกัน เทียบกันได้เลยนะคะ แล้วมาคู่กับ หนึ่งถ้วยด้วย ทั้งนั้นแล้ว สิ่งที่คุณต้องการอะไรในเดือนนี้บอกได้เลยว่าสมปรารถนานะคะ ในเรื่องความรักก็พยายามคุยกันดีๆเนาะ เขาไม่ได้มีอะไรหรอก เพราะบางที คุณรู้สึกว่าเขามีอะไรก็ไม่บอก ตัวคุณ ตัวคุณก็ปะทะอย่างเดียวนะคะ มันจะทำให้แบบ เครียดกันไปได้เนาะ ดังนั้นก็ต้องระวังนิดนึง เขาอาจจะแบบว่ามีเรื่องอะไรที่ต้องกักตัวหรือกักบริเวณไม่ว่าตัวคุณหรือเขาเนาะ มันก็เลยทำให้เกิดความอึดอัดแล้วก็ไม่ได้เจอกันได้นะคะ พอเขาไม่ค่อยคุยกับคุณปั๊บเนี่ย คุณก็ระแวงแล้วว่าเขาอะไปทำอะไรหรือเปล่า นะคะ ดังนั้นก็ความเชื่อใจก็สำคัญที่สุดนะคะ มาดูกันว่า เอ่อ เหล่าแฟรี่นางฟ้าทั้งหลายนะคะ ต้องการบอกอะไรกับชาวราศีพิจิกในเดือนสิงหาคมบ้างนะคะ ออกกำลังกายนะคะทำอารมณ์ให้ดีเห็นไหมคะ แล้วก็ คุณน่ะมีพลังความสามารถนะคะ บอกเลยว่าเนี่ย ท่านบอกแล้วว่าให้คุณนะ ออกกำลังกาย ออกแรง ออกไปทำอะไรเยอะๆนะคะ ให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ อารมณ์และความรู้สึกสำคัญกับการทำงานของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่นะคะ แล้วก็คุณมีพลังนะคะ คุณอย่าทำตัวเป็นไพ่ใบนี้นะ บอกได้เลยว่า พอคุณทำตัวเป็นไพ่ใบนี้ปุ๊บ ใครก็ไม่อยากเข้าใกล้คุณนะคะ แล้วคุณก็จะ พอคุณคิดแบบว่า ทุกอย่างอ่ะ มันเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนี้คุณเชื่อเมื่อไหร่ปั๊บนะคะ ทุกอย่างมันจะเป็นจริงตามที่คุณเชื่อนะ ดังนั้นแล้วคุณต้องเชื่อว่าตัวคุณมีพลัง มีความสามารถนะคะ ในการที่จะทำอะไรต่างๆ ก็ตามแต่เดือนนี้บอกได้เลยว่าเป็นโอกาสที่เปิดของชาวราศีพิจิกมากๆนะคะ ดังนั้นก็ต้องทำให้มันเต็มที่นะ เห็นไหมคะ ความ รู้สึกทั้งหลายเนี่ยเป็นตัวที่จะทำให้ตัวคุณอ่ะดีขึ้น แล้วคุณมีอารมณ์อะไรที่มันค้างคาเก่าๆ ความรู้สึกเจ็บต่างๆทั้งหลายนะคะ โยนมันทิ้งไปนะ บอกแล้วนะคะว่าออกไปชมนกชมไม้นอกบ้าน อยู่กับพื้นที่ที่ทำให้คุณมีความสุข อย่างเงี้ยค่ะก็ได้นะ ออกกำลังกายให้ตัวเองมีกิจกรรมอะไรทำไม่ใช่ว่าอยู่บ้านแล้ว ฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านโดนกัดวาริเบนทำนู่นทำนี่ เรื่องเครียดนั่นก็เครียดนี่ก็เครียดงานเงินนู่น นู่นนี่นั่นนะคะ มันจะทำให้คุณนะ รู้สึกแย่ไปมากกว่าเดิมนะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวราศีพิจิกมีความสุขมากๆ ห่างไกลโควิดนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย